สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam YouTube Facebook นะคะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้เนี่ยจิ๊บก็จะมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ของจิ๊บเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆนะคะ ที่เน้นในเรื่องการรักษาสิวเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาว่าเออแล้วมาร์กเนี่ยรักษาสิวได้ไหมนะคะหลังจากที่ออกคลิปมาร์กไปมาร์กเนี่ยไม่ได้รักษาสิวโดยตรงนะคะ แต่จะแก้ไขปัญหาสิวไม่ให้เกิดในอนาคตได้นะคะก็วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่รักษาสิวได้โดยตรงเลยนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้เรียกว่า anti acne นะคะ และถามว่าตัว anti acne เนี่ยมันรักษาสิวด้วยอะไรสารสกัดจากอะไรและรักษายังไงกลไกวันนี้จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ anti acne เนี่ยส่วนผสมหลักของ anti acne นั่นก็คือ retinaldehyde นะคะ ซึ่ง retinaldehyde เนี่ยในเมืองไทยนะคะ มีแค่เมดิลีนเท่านั้นนะคะที่ใช้แล้วก็ทั่วโลกเนี่ยมีแค่เจ็ดแลบเท่านั้นที่สามารถผลิตสารตัวนี้ได้ และสารตัวนี้นะคะ ตอนนี้มีวิจัยรับรองค่ะ ว่าเป็นสารที่รักษาสิวได้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไร้ผลข้างเคียงด้วยนะคะ คือปกติเนี่ยสารรักษาสิวทั่วไปเนี่ยที่ดีก็คือจะเป็นวิตามิน เอ นะคะกรดวิตามิน เอ ก็คือจะทำให้สิวหายได้จริง แต่ว่าผลข้างเคียงก็คือจะทำให้หน้าแสบหน้าบางได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไร้ผลข้างเคียงในเรื่องนั้นนะคะ และแถมยังรักษาสิวได้ถึง ต้นเหตุของสิวจริงๆ ก็คือไปถอนรากถอนโคนสิวกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ปรับต่อมไขมันที่ทำงานผิดปกติเนี่ยให้เล็กลงผลิตน้ำมันอย่างพอเพียงนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าสิวเนี่ยสมมติเม็ดนี้ขึ้นมาแล้วใช้ตัวนี้ไปเนี่ยเม็ดนี้จะไม่กลับมาเป็นอีกเลยนะคะ แล้วก็ถามว่า ต้องถ้าเป็นสิวสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องใช้อะไรของเมดิลีนนะคะ หลายคนถามเข้ามาเยอะมากเพราะว่าต้องบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้ แบรนด์เมดิลีนเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เหมือนกับรักษาสิวสเตียรอยด์ไปแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมดิลีนเนี่ยเป็นสิวสเตียรอยด์นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรีวิวคร่าวๆนะคะของของลูกค้าของเรานะคะ สิวสเตียรอยด์เนี่ยจะต้องใช้อะไรนะคะ สิวสเตียรอยด์ของเมดิลีนเนี่ยจริงๆเนี่ยสิวสเตียรอยด์เนี่ยเมื่อเป็นแล้วนะคะ ต้องบอกตามตรงเลยว่าการแก้ไขเนี่ยค่อนข้างจะใช้เงินเยอะ แล้วก็รักษานาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าต่อให้คุณไปหาหมอแน่เนี่ยก็ต้องมีการเลเซอร์เปิดหัวสิวกดสิวออก ซึ่งเลเซอร์เปิดหัวสิวก็รู้อยู่แล้วว่าหลายพันบาทนะคะ ต่อต่อการทำในหนึ่งครั้งแล้วเชื้อสิวของการเป็นสิวสเตียรอยด์เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีเป็นพันๆเม็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบแพงหมดอยู่แล้วนะคะสำหรับสิวสเตียรอยด์แต่ว่ามันก็จะมีขั้นตอนในการรักษาไปวันนี้จะมาแนะนำให้ฟังนะคะว่าสิวสเตียรอยด์ต้องฟังเลยนะคะ ว่าต้องรักษายังไงในแบรนด์เมดิลีนอันดับแรกนะคะ ขอบอกก่อนเลยว่าสำหรับคนที่อยากหายเร็วๆสำหรับสเตียรอยด์นะคะ อันดับแรกเลยก็คือต้องมาร์กหน้าก่อนนะคะ อย่างน้อยนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้มันดูดสารเคมีต่างๆเนี่ยออกมา แล้วก็เพื่อทำให้แบบเอ่อสิ่งสกปรกหรือว่าอะไรที่มันตกค้างเนี่ยออกมาให้หมด เพราะว่าสิวสเตียรอยด์เนี่ยจะเป็นผิวที่แพ้ง่ายมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าถูกทำลายภูมิคุ้มกันของผิวไปหมดแล้ว แล้วก็พอผิวแพ้ง่ายมากๆเนี่ยอะไรเข้าไปสะสมนิดนึงก็จะเป็นสิวใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นผื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ หลายคนบอกว่าเออเนี่ยเคยอยู่ต่างจังหวัดเกิดที่ต่างจังหวัดพอมาทำงานกรุงเทพอ่ะกับ กลับไปต่างจังหวัดแพ้น้ำเลย เมื่อก่อนอยู่ต่างจังหวัดมาไม่เคยแพ้น้ำต้องบอกว่ามาอันนี้มาปรึกษานะคะ ต้องบอกว่าพอคนมาเล่าอย่างนี้ให้จิ๊บฟังปุ๊บเนี่ยจิ๊บถามเลยว่า หน้าไปใช้อะไรมาหรือเปล่าคะ คือถ้าเกิดไปใช้ครีมแบบเออ sleeping mask บางยี่ห้อหรืออะไรอย่างเงี้ยมา แล้วกลับไปต่างจังหวัดเราสิวขึ้นหน้าแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าแบบหน้าเรามีปัญหาหรือเปล่า เพราะว่าเราอาบน้ำไปทั้งตัว ถ้าน้ำมันเป็นสกปรกขนาดนั้นจริงๆอ่ะ มันต้องพังทั้งตัวนะคะ ไม่ใช่แบบพังแค่หน้าอย่างเดียวถูกไหมคะ อันนี้พูดถูกไหมถูกไหมเสร็จทีเนี้ยตัวแรกที่ต้องใช้นะคะก็คือ เอ่อมาคอนะคะ แล้วก็สำหรับ set full option นะคะสำหรับอยากหายเร็วๆ แล้วตัวที่สองก็คือ Miss Mida นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องอะไรของสิวสเตียรอยด์นะคะหนึ่งนะคะ ลดการระคายเคืองแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเราสามารถที่จะฉีดมิสมีด้าลงไปอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ในขณะที่เราไม่สามารถเอาครีมเนี่ยเติมเข้าไประหว่างวันได้ แต่มิสมีด้าเนี่ยมันเป็นเซรั่มนะคะ ในรูปแบบสเปรย์ที่สามารถที่จะให้เราฉีดฉีดฉีดไปได้ คือผิวสเตียรอยด์เนี่ยคุณจะต้องดูแลมันถี่นิดนึงอะค่ะ คือมันจะต้องแบบดูแลถี่แล้วมันก็จะต้องบำรุงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะต้องดูแลแบบ ใกล้ชิดแบบอะไรอย่างเงี้ย ต่อให้คุณแต่งหน้าคุณรู้สึกว่าแต่งหน้าไปแล้วมันคันยิบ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 อะไรอย่างเงี้ย ก็คือฉีดสเปรย์เนี้ยเข้าไปเลยนะคะ มันจะเป็นตัวนี้เนี้ยมันจะมีสารบำรุงเยอะ แล้วก็มีแบคทีเรียชนิดดีด้วย คนที่เป็นผิวสเตียรอยด์เนี่ยเวลาโดนฝุ่นโดนอะไรมันจะคันตลอดเวลา เราก็ต้องฉีดแบคทีเรียชนิดดีเนี่ยเข้าไปฆ่าเชื้อโรคตลอดเวลา ตัวนี้นะคะจะกระชับรูขุมขนได้ด้วยนะคะ แล้วก็รักษาสิวได้ด้วย แล้วก็ป้องกันการเกิดสิวได้ด้วย แล้วก็มี อี จี เอฟ ก็คือ Growth Factor นะคะทำให้ผิวแข็งแรงได้ด้วยนะคะ ก็คือก่อนวิธีใช้ก็คือมาร์กหน้าอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งนะคะ ตัวนี้ให้ฉีดก่อนทาครีมทุกตัวใช้แทนโทนเนอร์ไปเลยนะคะ แล้วก็ใช้แทนโทนเนอร์เสร็จก็ใช้ฉีดระหว่างวันได้ด้วย แล้วก็ฉีดทุกครั้งที่ต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นครีมบำรุงผิวในรูปแบบสเปรย์ก็คือฉีดได้บ่อยตามที่ต้องการ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าฉีดไปแล้วมันจะผ่านชั้น makeup ได้ไหมถ้าเกิด makeup หนาขนาดนี้ เพราะว่า ถ้าอะไรก็ตามที่ออกภายใต้เมดิลีนนะคะ เราต้องคิดค้นมาอย่างดี อย่างตัวนี้มันจะมี liposomal นะคะ เขียนไว้ตรงนี้เลย liposomal จะเป็นตัวนำพาส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ผ่านชั้นน้ำมันแล้วก็ผ่านชั้น makeup นะคะ ลงไปแตกตัวที่ชั้นผิวแท้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสเปรย์ตัวนี้บำรุงได้ลึกถึงชั้น ดี เอ็น เอ นะคะ และตัวต่อมานะคะที่จำเป็นจะต้องใช้ที่สุดนะคะ ก็คือ S Factor ค่ะ S Factor เนี่ยจำเป็นยังไง เพราะว่าคนที่ผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ยอ่า จะเป็นผิวที่ค่อนข้างตาข่ายผิวได้ถูกทำลาย ความแข็งแรงของผิวถูกทำลายหน้าบางหน้าแพ้ง่ายเส้นเลือดขึ้นหน้าแสบหน้าแดงทุกอย่างนะคะ ก็คือตัวเนี้ยมันจะไปช่วยทำให้ผิวตรงนั้นน่ะ ที่มันมีปัญหาทั้งหมดอะค่ะแข็งแรงขึ้นแล้วก็ ลดอาการคันระเคืองระคายเคืองแล้วก็ผิวเนี่ยกลับมาหนาขึ้นเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้แบบอาการแสบคันทุกอย่าง แล้วก็เหมือนกับอาการอักเสบ แล้วก็รอยแผลเป็นเนี่ยปกติเนี่ยคนผิวติดสารสเตียรอยด์เนี่ยจะไม่สามารถใช้ whitening ได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาใช้ whitening เนี่ยเอ่อมันจะทำให้มันจะทำให้แบบ หน้าเห่อขึ้นมาอีกก็คือต้องหยุดครีมที่เป็น whitening ทุกชนิด แล้วทีเนี้ยเวลาที่เป็นเป็นสิวเนี่ยเวลากดสิวออกมันจะมีแผลใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออเขาเรียกว่ายังไง มันจะมีแผลเป็น ทีเนี้ยเราก็จะไม่สามารถใช้ whitening ได้ แต่ตัวเนี้ยมันจะไม่มี whitening แต่มันจะสามารถทำให้แผลเป็นจางได้ เพราะมันเป็น growth factor growth factor เนี่ยมันดีตรงที่เวลามันจะสมานแผลใหม่ได้ดีมากๆ สมมุติว่าเรากดกดสิวออกปุ๊บแล้วเราทาเข้าไปเนี่ยแผลใหม่จะถูกสมานได้ดีมากๆ รวมถึงหลุมสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะรักษาได้ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลย เพราะว่าสิวกับหลุมสิวและรอยสิวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเลี่ยงกันได้เลยนะคะ ต่อให้คุณจะทำให้มันยุบลงไปเนี่ยมันก็ยังเป็นรอยอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจำเป็นที่จะต้องใช้กับสิวสเตียรอยด์เพราะสิวสเตียรอยด์ใช้ whitening ไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ต้องย้ำว่าไม่ได้เลย ลองสังเกตดูนะคะ ใครที่เป็นสิวสเตียรอยด์แล้วไปใช้ whitening นะคะ ก็จะเห่อขึ้นมาตลอด แล้วตัวที่ขาดไม่ได้สำหรับสิวสเตียรอยด์เลยนะคะ นั่นก็คือ anti acne ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวรักษาสิวนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาสิวออกมา คือคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์อย่างที่จิ๊บบอกว่ามันจะมีเชื้อสิวอยู่ข้างในเป็นพันๆเม็ดเลยนะคะ ถ้าเราไปคลินิกหมอ บางคลินิกก็จะมีการเลเซอร์เปิดหัวสิวก็คือเลเซอร์ทางหน้าเลยนะคะ แล้วก็กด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 ออกมาก็ได้เป็นพันเม็ด แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็จะสูงมากนะคะ รู้สึกว่าสิบเม็ด รู้สึกจะเป็นเม็ดละร้อยบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็คือใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ สามสี่ วันเนี่ยหัวสิวก็จะขึ้นมาเหมือนกัน แล้วก็ให้เรากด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 ออกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขวดเนี่ยก็จะถูกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ก็คือวิธีรักษาวิธีเดียวกัน แล้วถามว่าถ้าไม่เอาหัวออกเนี่ยได้ไหมนะคะ ถ้าคุณไม่เอาหัวสิวออกจิ๊บบอกได้เลยนะคะว่าสิ่งที่จะมาแทนใบหน้า เอ้ย สิ่งที่จะมาแทนสิวนั่นคือหลุมสิวนะคะ หลายคนเนี่ยถามว่าหลุมสิวเกิดจากอะไรจิ๊บจะบอกว่าหลุมสิวเกิดจากสิวนั่นเอง สิวที่คุณไม่เอาออกนั่นเอง คือสิวสมมติเราเป็นสิวตรงนี้ แล้วเราก็แต้มยาไปตรงนี้ เวลามันขึ้นมาแล้วสิวตรงนี้ก็ยุบไป แล้ววันหนึ่งนอนน้อยมันก็ขึ้นมาอีก แล้ววันนี้ก็แต้มยาเข้าไปอีก แล้วมันก็ยุบอีก สักสามสี่ครั้ง พอสิวเม็ดนี้มันหมดอายุ มันจำเป็นต้องออก แล้วมันก็ขึ้นอีก สุดท้ายมันแต้มยามันไม่ยุบต้องกดออก พอกดออกปุ๊บกดออกไปเสร็จอะไรมาแทนคะ หลุมสิวค่ะทีนี้หลุมสิวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่รักษายากมากเพราะว่ามันเป็นผังผืด เพราะฉะนั้นเนี่ยหลุมสิวเนี่ยจะใช้เวลารักษานะคะ อย่างต่ำนะคะ เป็นปีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือควรจะเอาสิวออกทุกครั้งนะคะหลังจากที่เป็นสิว ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าใช้ไม่อยากใช้ยาสิวที่แบบ เออใช้แล้วแบบสิวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ก็จะไม่แนะนำให้ใช้ anti acne นะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีสิวขึ้นมานะคะ เป็นหัว แต่ถ้าเกิดว่าคนที่กังวลแบบนั้นนะคะ ในเรื่องสิวขึ้นเนี่ยจิ๊บก็ต้องบอกไว้เลยว่าคุณควรจะกังวลในเรื่องหลุมสิวมากกว่านะคะ เพราะว่ารอยเนี่ยเป็นอะไรที่รักษาง่าย แต่หลุมสิวเนี่ยคุณหมดเป็นหมื่นก็ยังรักษาไม่หายนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องไปใช้ derma roller ที่เป็นเข็มกิ้งกิ้งบนหน้านะคะ เพื่อรักษาหลุมสิวเนี่ยปีนึงเนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ เพราะหลุมสิวอย่างที่จิ๊บบอกนะคะว่า ถ้าเลือกได้อย่าไปเป็นมันเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่รักษายากมากจริงๆนะคะ ก็คือหลักๆเลยนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าเซตเนี้ยถ้าเกิดแบบอยากหายจากสิวสเตียรอยด์เร็วๆเนี่ยก็คือจะเป็นเซต full option จะมีทั้งหมดสี่ตัวนี้นะคะ แต่สี่ตัวนี้ก็จะราคาแบบสูง แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเออแบบไม่พร้อมที่จะใช้สี่ตัวอยากจะค่อยๆใช้ไปก่อนตัวที่จำเป็นที่สุดนะคะก็จะต้องเป็น acne ก่อนนะคะ อันนี้จะไล่ตามลำดับตังก่อนนะคะ ก็คือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไปก่อนนะคะ ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่พร้อมในเรื่องเงินนะคะ ก็อันนี้แต่ว่าเคสที่ไม่พร้อมในเรื่องเงินจริงๆ อันนี้ต้อง case by case ไปนะคะ ต้องปรึกษาตัวแทนจำหน่ายหรือว่าจิ๊บอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ ในเรื่อง case by case เพราะว่าผิวสเตียรอยด์เนี่ยจะมีความหนาบางของผิวไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยสามารถใช้ acne รักษาสิวได้เลย แต่บางคนจะใช้ acne ไม่ได้เลย ต้องใช้ Age Factor ตัวเดียวก่อนเพื่อเสริมชั้นผิวให้มันหนาขึ้นก่อน บางคนเนี่ยหน้าแดงก่ำมาจนแบบเหมือนโดนสเตียรอยด์และไฮโดรควิโนนมาด้วยแดงจนแบบไม่สามารถทาครีมอะไรได้แล้วเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ Age Factor ก่อน ตัวนี้ก็จะลดการแดงแล้วก็ทำให้หน้าที่มันบางจากการเลเซอร์หรือว่าไหม้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นปกติก่อนนะคะ แล้วถึงจะใช้ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสที่สิวสเตียรอยด์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแนะนำว่าให้ปรึกษาตัวแทนจำหน่ายก่อนเพื่อดูเป็นเคสเคสไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีที่สุดเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็จำเป็นที่จะต้องใช้สองตัวนี้ก่อนคือ Age Factor กับ Acne นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเออไม่เงินไม่พอที่จะซื้อ Age Factor กับ Acne ก็เป็น Age Factor กับ Miss Me ได้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็มีส่วนผสมของ Growth Factor อยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีน้อยกว่าตัวนี้ครึ่งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยจิ๊บก็จะไปแล้ว แล้วก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องสิวว่า ถ้าคิดถึงสิวเนี่ยก็ต้องเลือก Medileen นะคะ เพราะว่า Medileen เนี่ยได้นำเข้าสิ่งที่ดีที่สุดในการรักษาสิวมาจากอเมริกาแล้วนะคะ แล้วเราก็ผลิตจากแลบอันดับหนึ่งของอเมริกาเลย แล้วก็อย่างตัว Growth Factor เนี่ย ส่วนผสมหลักที่เรียกว่า Growth Factor เนี่ยก็ได้รางวัลโนเบลถึงสามรางวัลนะคะ จากที่ยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อได้รางวัลในเรื่องการต้านริ้วรอยด้วยอะไรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อตัวเนี้ยไปก็คือจะครบในเรื่องทั้งเรื่องเสริมชั้นผิวริ้วรอยนะคะ แล้วก็รอยเหี่ยวย่น ไม่ว่าจะเป็นรอยเหี่ยวย่นริ้วรอย แล้วก็เสริมความหนาให้ผิวความแข็งแรงคือตัวเนี้ยคือคุณจะซื้อตัวเนี้ยตัวเดียวนะคะ Age Factor เนี่ยไปใช้กับผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้นะคะ ได้หมดเลยเนาะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยจิ๊บไปแล้ว